วิดีโอจะได้เห็น เล็กถ่ายสัก 10 20 วินาที
ไหวจุกมันไม่มาหาเอ้ย มาหาแม่ตั้งนานแล้ว
ไปไม่ได้
2 ปีแล้ว
ไม่ถึง 2 ปีแล้ว บวชอยู่เปรตกาย เข้าไหม
เข้า เดี๋ยว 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 ใช้เวลา ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เนี่ย อาจุกเดินนั่งที่โต๊ะก็ได้ เดี๋ยวผมไลฟ์วิดีโอ มันก็ติดเหรอ เออ ทำได้สักนาทีหนึ่ง อุ้ย แสงมันเข้า แสงมันเข้าเลยมองไม่ค่อยเห็นหน้า เออ
กูก็ได้โอกาสนี่แหละ จุกเอ้ย
แสงมันเข้า มันมองไม่ค่อยเห็น มืดเลย เออ มาตรงนี้แจ่ม แจ่ม